สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่เนาะของเฮาครับเนาะเป็นผู้ที่มีเส้นครับคันถาฝันย่ำใดนี่มักจะแม่นครับงวดก่อนๆนี่ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมากับทีมงานครับเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางครับเดินทางมาจาก ฟังห้องผลครับทั้งผลครับนี่ๆผลผลผลแอดมินของเฮาไปสำรวจอยู่ผลครับ เป็นเจ้าที่มาบอกเลขหกสิบครับ เอฟ ซี วัง สองสามงวดที่ผ่านมาเนาะมาเมื่อคืนมาล่าสุดครับ เอฟ ซี มาอีกแล้วว่าซั่นครับ เพิ่นว่าเพิ่นเอาเลขเด็ดๆมาครับมาฝากแม่เนาะครับให้รวยครับ เอฟ ซี เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางนี่เพิ่นอยากได้ศาลพระภูมิครับ เอฟ ซี น้ำท่วมฝนตกหลายน้ำท่วมเนาะครับเนาะบ่มีหม่องอยู่ว่าซั่นครับโอ้ยครับ แม่เนาะเฮานี่เพิ่นก็โอ้ยบ่มีเงินแล้วเนาะครับคุณแม่เนาะ
บ่แหล้ว บ่มีแล้ว
เพิ่นได้บอกเลขที่บ่ครับแม่เนาะ
อืม
อืมเพิ่นบอกเลขสามตัวที่บ่ครับ
แม่น
ครับเป็นผีผู้เฒ่าครับเดินออกมาจากฝั่งห้องครับ เอฟ ซี มาบอกเลขสามตัวจ๊ะๆครับสิเป็นตัวใดครับ เอฟ ซี ตอนนี้พร้อมแล้วครับมาถามคุณแม่เนาะของเฮาครับ สวัสดีครับแม่เนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่หนอสวัสดีค่
สวัสดีค่ะแม่
สวัส
ะ
เนาะ
ดีครับแม่หนอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาตามงวดวันที่สิบหกสิงหาครับฝันใหม่ๆเลยบ่ครับคุณแม่
จ้า
อืมฝันเมื่อคืนนี่ที่บ่ครับ
แม่น ฝันเมื่อคืนนี้
โอ้ครับเอาเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับเพิ่นมาแนวไหน
ฝันว่าปู่ ย่างมาแต่เทิงห้องพู้นล่ะ มาบอกให้ซื้อเลข
อืม
โอ
แม่นไผก่อครับ
้
ปู่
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 อืม
ย่างมาแต่เทิงห้อง
แม่น มาแต่ทางห้องพู้น ทางหัวเรือนพู้น
ฟังพุ่นน่ะบ่คะ
โอ้บ่
แม่น มันเป็น มันเป็นห้องตั่วหลังบ้าน
บ่
อืม
เป็นห้วยเป็นฮ่อง
ย่างมาแต่พู้นเป็นห้วยเป็นร่อง
เป็นห้วยเนาะค่ะเนาะ
คลองน้ำ
ทางพุ่นเนาะ
แม่น
ครับอืม
เพิ่นย่างมา
แต่ สองงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ย่างมาบอกเนาะครับเนาะหกสิบเนาะครับงวดนั้นเนาะ
แม่น แม่นแม่น หกศูนย์
ครับ งวดนี้เพิ่นย่างมาแนวใดครับเพิ่นมาว่าจั่งใดครับ
เพิ่นย่างมาบอกให้ ให้ซื้อเลข
อืม
เพิ่นบ่มีหม้องอยู่ เพิ่นว่าน้ำท่วม
อืม
น้ำท่วมหม้องอยู่แล้ว อยากมี อยู่หม้องใหม่ อยากเฮ็ด อยากให้เฮ็ดเรือนให้อยู่เพิ่นว่า
โอ้อยากให้เฮ็ดเรือนื
อ ม
เออ
ครับ
เฮ็ดเรือนแนวใดล่ะครับ
เฮ็ดเรือนให้อยู่ อั่น จักเพิ่น เพิ่นบอกเลข
ก็
เพิ่นก็ว่าอยากให้เฮ็ดเรือนให้อยู่แหน่
ก็สิเป็นศาลเนาะเนาะครับเนาะ
แม่น ก็สิเฮ็ดเป็นศาลนั่นตั่ว เพิ่นก็บอกเลข
เป็น
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
แม่น
ครับ สองตัวเพิ่นบอกบ่ล่ะครับ
สองตัวเพิ่นก็บอก
ครับตัวใดครับเจ็ดห้า
เจ็ดห้า แม่น
อืมครับ จั่งใดอีกครับคุณแม่
นี่ล่ะเพิ่นก็บอกนี่ล่ะ ก็ว่ารับปากสิเฮ็ดให้เพิ่น
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็
ได้เฮ็ดแล้วคันคันเลขบ่ถูกก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
อือคันเลขบ่ถูกก็บ่ได้เฮ็ดแหล้ว
ครับ
คันเลขถูกก็ไคอยู่ก็สิได้เฮ็ด
แม่นอยู่ เอ้า ก็ถูก
ก็
เป็น
เลขก็ไคอยู่เนาะ
เลยบอกเลขสามตัวกับสองตัวเนาะค่ะเนาะ
อ้าวป้าบนถามเบิ่งป้าบนคนอีสานถามเบิ่งครับ
ค่ะ
เพิ่นเป็นผีผู้ชายเด้เนาะ
แม่น ผีผู้ชาย
เป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
เป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชาย
ออกมาจากห้อง
แม่น ย่างมาแต่ทางหัวเรือน
ข้างหลังก็เป็นห้องตั่วล่ะ
เพิ่นเคยบอกถูกมาแล้วหกสิบงวดนั้นครับ
เออเพิ่นก็เคยบอกอยู่
แล้วก็หายไปนานเนาะ
แม่น
ครับ
หายไปบ่มาอีกเลยเพิ่งเพิ่งปรากฏตัว
อืม นี่ล่ะเราก็ฝันเห็นอีกนี่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อยากได้บ้าน
แม่น อยากมีหม้องอยู่เดะเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
ท่วมหมดเพิ่นว่าบ่
อืมน้ำท่วม บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกเลข
ครับ
แปดสองหนึ่ง
ครับ
กับ อือ เจ็ดห้า
ครับ บ้านเลขที่คุณแม่เนาะตัวใดครับ
เจ็ดสาม
บ้านเลขที่เจ็ดสาม
แม่น
อืมครับเพิ่นย่างเข้ามาในบ้านนี่เลยบ่ครับ
แม่น
ครับผม เอา เอฟ ซี เนาะก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับกับแม่เนาะครับ จดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ถือไว้นะครับ ถือไว้ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอเนาะครับ นี่ครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นผู้เฒ่าเจ้าที่เจ้าทางอยากได้บ้าน ก็คือเป็นศาลพระภูมิล่ะครับเนาะเอาขอให้มีโชคกับแม่เนาะของเฮาครับ เอาบ่าวแต้มพารวยถามหยังครับสิถาม หยังแม่เนาะอีก อันฝันคลิปแรกนั่นครับที่พ่อเทืองมาเอาในฝันแนวไหนครับแม่เนาะเว้าสู่ เอฟ ซีฟังหน่อยครับ
ฝันว่าน้องชายมาบอก
ครับน้องชายมาบอก
แม่น
ครับมาแนวไหนครับ
น้องชายมาบอก โอ้ย ซื้อเลขเอื้อย เอื้อยซื้อเลขให้ข้อยแหน่ หกสองว่าซั้น
ครับ พี่ชาย
แม่ น้องชาย
น้อง น้อง
โอ้น้องชาย
น้องชาย
น้องชาย
ใช่
แม่น
ครับ เพิ่นมาแนวใดจั่งมามาบอกให้ซื้อเลขครับแม่เนาะ
คนอยู่นำกันนี่ล่ะ คนอยู่บ้านนี่
โอ
จักมาแต่ไสล่ะ
้
ย่างมาเอื้อยเอื้อยซื้อเลขให้ข้อยแหน่
อืมในความฝันนั่น
ข้อยบ่ได้ไปซื้อ เออ
ครับ บอกตัวใดก่อครับ
ซื้อเลขให้ข้อยแหน่ หกสองว่าซั้น
โอ้เพิ่นก็ยังอยู่อยู่อยู่บ้านอยู่คุมื้อนี้
เออ มัน มันหรือมันไปเฮ็ดงานบ่จักเรือนอยู่หั้น
โอ้
อ๋อเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
แม่น
ครับ
ค่ะ
บ่ทันได้ตายดอก ยังยังเป็นคนอยู่
ครับโอ๊ยเพิ่นสิมาให้โชค
แต่ว่าเพิ่นมาสั่งให้ข้อยไปซื้อให้
อืม
ซื้อเลขให้
อืม
ครับ
หกสองว่าซั้น
หกสอง
แม่น
เพิ่นเว้าจั่งใดอีกครับบัดนี้น้องชาย
บ่ว่าจั่งใด
อายุเพิ่นจักปีครับ
น้อง รวมมันได้จักปีวะ สามสิบกว่าปี จักสามสิบเท่าใด
สี่สิบเลยเนาะ
สี่สิบแล้วบ่
แต่ตอนยางยังสี่สิบสองแหละ
บ่
ไอ้คุโรบตัวสี่สิบแปดสี่สิบเจ็ด
บ่เป็นหยังค่ะเพิ่นบอก
อืมบ่
อ้าวบ่เป็นหยัง
ตัวเลขแล้ว
บ่จื่อ
เพิ่นบอกเลขแล้ว
ค่ะ
สามตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
บ่ บอกสองตัวนี่ล่ะ
บอกสองตัวเนาะ
อืม
ครับเอาบ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี ได้ตัวเลขมาแล้วครับของแม่เนาะครับเป็นตัวเลขสามหางครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิรวบรวมขึ้นตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะครับขอบคุณครับแม่เนาะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแม่หนอ
สวัสดีค่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ะ
แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอฟ ซี ตัวเลขของแม่เนาะครับ เอฟ ซี แม่เนาะเนาะเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับ เป็นเจ้าที่เจ้าทางผู้เฒ่าครับข้ามจากฟังห้วยพุ่นล่ะครับมาบอกเลขสามตัวครับ เอฟ ซี แปดสองหนึ่ง แปดสองหนึ่ง ครับ สองตัวกับเจ็ดห้าเจ็ดห้าครับ หรือว่า หกสอง หกสอง ครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่เนาะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แปดสองหนึ่งกระตัดเลนครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดกะกลับกันนำจักหน่อยครับ หรือว่า หกสองสองหก เนาะครับเนาะ เมื่อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ